ฟังเอาเด้อครับเสียงสังกะสีเมื่อกี้เสียงแหลมมันกล่อมสังกะสีนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับ PP DIY Channel นะครับผม วันนี้สิมาแนะนำตู้ฟาดขนาด พิเศษ หรือว่าลูกค้าเป็นสั่งพิเศษนะครับ แต่ละตู้ที่ส่งออกไปนี้ สิมีขนาดที่บ่เท่ากันนะครับ เพราะว่าสิเฮ็ดใส่อ่ารถของแต่ละคนนะครับ อย่างเช่น ตู้ใบนี้นะครับ เพิ่นมีโจทย์อยู่ว่า ให้มีความยาวนี่อยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดห้า เซนติเมตรนะครับ แล้วบัดทีนี้ ความสูงนี่ ความสูงระหว่างจากขึ้นมานี่ ขอบนอกนี่เพิ่นให้ได้อยู่ที่สามสิบเจ็ดเซนนะ แต่ว่าความลึกนี่ เพิ่นให้บ่จำกัดนะครับ ผมก็เลย อ่าคำนวณปริมาตรของตู้สำหรับดอกสิบสองนิ้วแล้ว มันก็สิได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ สรุปแล้วก็คือ ด้านยาวนี่อยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดห้า เซนความสูงอยู่ที่สามสิบเจ็ดส่วนความลึกนี่อยู่ที่ห้าสิบเซน นะครับผมอยู่ที่ห้าสิบเซน เป็นสร้างพิเศษนะครับเบื้องรอบตู้นะครับรอบตู้ เป็นไม้อัดแท้นะครับเกรด เอ นะ ยี่สิบมิลนะครับทนน้ำทนน้ำทนฝนด้วยครับแต่ว่าคันสิเอาไปตากฝนไว้นี่ก็บ่ควรนะครับรู้กันอยู่ว่า ไม้อาจจะทนน้ำทนฝนแต่ว่าก็บ่ควรที่จะเอาไปตากฝนเล่นนะครับผม ตัวนี้เพิ่น เพิ่นอ่าให้เบิ้ลไม้หน้าดอกนะครับแต่สิเพิ่มเงินอีกอีกนิดนึงนะครับเพิ่มเงินพิเศษเพิ่มไม้หน้าดอก ด้านในก็สิเป็นคล้ายๆกันเบิดนะครับที่ตู้ส่งไป มื้อนี้ผมก็สิพามา test เสียงตู้ใบนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะส่งออกไป ลูกค้าเพิ่นอยากให้ test เสียงให้เบิ่งก่อนอ่าก็เลยถือโอกาสเอา อ่านำเสียงเบสของตู้ใบนี้มาให้กับอ่าแฟนคลับหรือว่า เอฟ ซี หลายๆคนนะครับที่รอฟังเสียงอยู่นะ แต่ละตู้ก็สิบ่ต่างกันนะครับเสียงเบสนะอยู่ที่เราปรับจูนอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวเราสิไปใส่ดอกพร้อมกันนะครับ สำหรับตัวที่เพิ่มเบิ้ลไม้อ่าหม้องหน้าดอกนะครับเวลาเอาดอกลงแล้วมันก็สิเป็นลักษณะนี้นะครับ ขอบดอกข้างนอกนี่ก็ เกือบเสมอกับ ไม้คล้ายๆกับว่าไม้ตัวนี้ก็ทำหน้าที่รองขอบดอก ไว้อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็สิเป็นขนาด เป็นลักษณะ ของตู้ปิดด้านหน้า ตอนนี้ก็ได้ยึดดอกเข้ากับตู้เรียบร้อยครับ จุดสำคัญอีกหม้องหนึ่งนะครับสำหรับผู้ใดที่สั่งตู้มานะครับ ผมก็อยากสิให้วัด อ่า เส้นผ่าศูนย์กลางรอบนอกของดอกของแต่ละคนมาให้ผมนะครับ เพื่อว่า อ่า ผมสิได้เจาะ อ่า ตัว รอบนอกนี่นะครับ ให้มันสามารถเอาดอกนี่เข้าได้พอดี บ่หลวมเกินไป หรือว่าบ่ฟิตเกินไปนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผมว่า ค่อนข้างจะโอเคนะครับ เพราะว่ามันเข้าได้พอดีแล้วก็มีช่องว่างอยู่ หน่อยนึงนะครับ ระหว่างขอบดอก เพราะว่ามันมี อ่า ที่ผ่านมามีลูกค้า อ่า บางคนนะครับ เพิ่นสั่งมา ผมก็เจาะขนาดนี้แหละครับ แต่ว่าปรากฏว่าดอกเพิ่นมันเข้าบ่ได้นะ เพราะว่าดอกเพิ่นสิบสองนิ้วคือกัน แต่ว่าบ่รู้ว่าสิบสองนิ้วสเปค ใดนะครับ ทำให้ขอบนอกของดอกลำโพงเนี่ย มันใหญ่ เกิน กว่าปกติดอกทั่วไปนะ อ่า คันมันเป็นจั่งซั้นนี่ ลูกค้าก็อาจสิมีปัญหา นะครับ ปัญหาโดยที่มันต้องไปแก้หน้างานเอาเองนะครับ ซึ่งมันเฮ็ดให้เสียเวลา แต่ว่าคันผู้ใดสละเวลานิดนึงนะครับ สั่งกับตู้กับผมมาแล้วเนี่ย ก็อยากให้วัดนะครับ วัดว่าขอบนอกของดอกนี่มันอยู่ที่เท่าใด และรูข้างในที่สิเจาะนี่มันอยู่ที่จักเซนนะครับ บอกเป็นเซนมาเลยนี่ สิเป๊ะมากเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราสิไปปิดฝาปิดนะครับ แล้วก็ไปเทสเสียงพร้อมกัน
นี่น้อ
เอายาว
จังลงถือบ่ถือแล้ว
เจาะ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  สังกะสีดังแท้ๆครับผม เดี๋ยวสิพาฟังเมืองเสียงสังกะสี
เพียงบ่มีไม่คำ หางำลงใส่ขี้ดิน
เดี๋ยวเสียงกลางก่อน
ตอนป่าปี เมื่อได้ยินคำว่า บ่ได้ฮักกันแล้วเฮาบ่สมกันแล้วมีแต่แนวเหม็นตุยไปหนา กักขังมโนไว้ดนเติบว่าสันว่าก่อนสิมา จา
เดี๋ยวลองกับเสียงเบียดกันด้วยครับ
เว้า ว่านกเจ้าบินใจเจิดหนี้หักเฮานี่อยู่คนละ บ่ควรคู่รถนาน้องใจประสงค์ห้างกลางบ้านก็ว่าดงค ใจบ้องปลิวหายไปตามบอกความหักที่เคยได้จากน้องบินไป ขึ้นนกเจ้า น้ำในใบบอนยังแน่นอนกว่าใจเจ้าที่ที่เฮานั้นคิดไปไกล อวดเป็นพญาตาสองมองไกลว่าสิได้เป็นคู่มันมา ว่านกเจ้าสิบินใจเจิดนี้หักเฮานี่อยู่คนละกำปายที่ข้างอป่าบ้าใบ บ่ควรคู่รจนาน้องใจประสงค์ห้างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจคงปลิวหายไปตามปองความรักที่เคยได้จากน้องบินไป ขึ้นนกเจ้า นกเจ้าบินใจเจ็ดนี้หักเฮานี่อยู่คนละกำปาย
กลางแหลมหกจุดห้าเด้อครับสี่ดอก
ที่ข้างอป่าบ้าใบ บ่ควรคู่รจนาน้องใจประสงค์ห้างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจป้องปลิวหายไปตามปองความรักที่เคยได้จากน้องบินไป
เปิดแห้งบ่ได้เบสนะครับ ไฟผมใจบ่พอ
คือนกเจ้า น้องเจ้าบินใจเจิดนี้หักเฮานี่อยู่คนละกำไป ที่ข้างอป่าบ้าใบ บ่ควรคู่รจนาน้องใจประสงค์ห่างกลางบ้านก็ว่าดงพ้นใจป้องปลิวหายไปตามปองความรักที่เคยได้จากน้อง บินไป คือ นกเจ้า
สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจตู้นะสั่งทำพิเศษอ่าหรือว่าขนาดรถของเจ้าของนี่อยากได้จักเซนจักเซนเนี่ยก็สามารถนะครับโทรมาหาผมหรือว่า add ไลน์มาคุยรายละเอียดกันได้นะครับ อันใดที่ผมพอสิเฮ็ดให้ได้ ผมก็เฮ็ดให้นะครับ แต่ว่าอันใดที่มันมีพื้นที่เล็กเกินไปจนบ่สามารถที่สิเฮ็ดตู้ขึ้นมาแล้วเสียงมันออกบ่ออกจั่งซี้ผมก็บ่อยากจะเฮ็ดให้นะครับ อันใดคันบ่ยากเกินไปเฮ็ดแล้วเสียงมันดังดีโอเคนี่ผมคำนวณเบิ่งแล้วนี่ผมก็สิเฮ็ดให้นะครับผม แล้วก็ช่องทางติดต่อนะครับก็สิมีเบอร์โทรที่อยู่ข้างบน แล้วก็มีลิงก์ ไลน์ ให้ add อยู่ข้างล่างรายละเอียดวิดีโอนะครับสำหรับมื้อนี้ก็เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ